โอเค มาเลยนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเนาะ พิมพ์ได้เด่นคือ หก วิ่งบนรุ่นล่างนะครับ ต่อมาเป็น เจาะนะครับ หกศูนย์ หกสอง หกหก หกสี่ หกสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า อีกตัว อ่ะ โอเค พิมพ์ฟันบนนะ บนนะครับ ตัวนี้นะ ชอบ เหมือนอาทิตย์นี้ตั้งแต่หวยเราออกมาเนี่ย มีแต่หกนะครับ สังเกตดูไหม สังเกตไหม อ่ะ ต่อมามาดูร้อยบนนะครับ สังเกตดูว่ามันจะมาไหม หรือเปล่า พูดผิด เอาใหม่ เอ่อ ร้อยบนนะครับ ในสามตัวนี้มา สองถึงหนึ่ง ตัวนะครับ ร้อยบน นะครับ แล้วชนหกด้วย พิมพ์ก็เลยฟันหกบนนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ชอบบนล่างกลับเนาะ บนล่างกลับพิมพ์ให้เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่ นะครับ ส่วนที่พิมพ์ชอบเนี่ย พิมพ์ชอบเป็นตัว เออ อืม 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 พิมพ์ชอบเป็น หกศูนย์ นะครับ หกสอง มีแล้ว หก มีแล้ว โอเค แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ที่พิมพ์ชอบนะ โอเค น่าจะประมาณนี้ มาเลย อืมฮึ อืมฮึ ถ้าเกิดว่า ชุดนี้มันเป็นหกใช่ไหม ถ้าเกิดจะเล่นสองตัวพิมพ์ก็ขอตัดหกอันเนี้ยไปเลย แล้วก็ทุกๆคนก็เลือกเอานะครับ ศูนย์กับสองเนาะ แต่พิมพ์คิดว่าน่าจะมาศูนย์บนมากกว่านะครับ ถ้าบอกว่าพิมพ์ พิมพ์บอกว่าศูนย์มาบน อันนี้มันก็ต้องมีสิทธิ์เป็นบนด้วยเช่นกัน ถูกไหม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เนี่ย เนาะ เพราะว่ามันเข้าหลัก เอ่อ ตัวบนใช่ปะล่ะ เออ ก็เวลาตัดก็ตัดเลขประมาณนี้นะครับ ก็ดูร้อยเป็นหลักนะครับ ว่าสามตัวมันมีอะไรเนาะ หกสอง หกสองสอง หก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 น่าจะแปลง แปลงแล้วเป็นหกเก้าโอเคน่าจะครบแล้วแหละโอเคไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ มาเลย์รอบวันเสาร์ นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ